สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มีโคมไฟสปอตไลท์แบบฝังฝ้ามาแนะนำกันอีกแล้วครับผมจะเป็น LED Spotlight SQ กับ RO นะครับผมซึ่ง SQ ครับผมจะหมายถึงตรงโคมของเขาเนี่ยครับผมจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยครับผมส่วน RO ครับผมหมายถึงว่าตัวโคมของเขาเนี่ยจะเป็นแบบวงกลมแบบนี้เลยครับซึ่งทั้งสองตัวนี้ผมมีขนาดอยู่ที่ 7 วัตต์ครับผมและจะมีเป็นแสง warm white กับ cool white เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยครับผมซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ครับผมมีค่าสว่างอยู่ที่ 560 ลูเมนครับผมเห็นดวงเล็กๆแค่นี้แต่สว่างเอาเรื่องเลยนะครับและทั้งสองรุ่นนี้ครับผมแสงที่กระจายออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ 38 องศาครับผมมีอายุการใช้งานยาวนานสูงถึง 20,000 ชั่วโมงเลยครับรองรับกระแสไฟฟ้า 220 ถึง 240 โวลต์นะครับผมซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ผมสามารถปรับองศาของตัวหลอดไฟของเราได้แบบนี้เลยครับนี่ครับผมจะหมุนขึ้นหมุนลงอะไรแบบนี้สามารถทำได้เลยครับต่อมาเราจะพูดถึงการติดตั้งกันนะครับคือเจ้าตัวนี้ผมจะเป็นโคมไฟแบบฝังฝ้าใช่ไหมครับในการเจาะรูเพื่อทำการติดตั้งเจ้าตัวโคมไฟตัวนี้ครับผมเราต้องติดตั้งบนฝ้าใช่ไหมครับผมแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยครับผมจะเขียนบอกอยู่ว่าเจ้าตัวนี้จะต้องเจาะฝ้าเป็นวงกลมครับผมเส้นผ่าศูนย์กลาง 70 มิลลิเมตรแค่นั้นเองครับผมเล็กมากๆเลยครับแล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับผมก็คือเราทำการเนี่ยครับผมทางด้านนี้มันจะมีเป็นตัวล็อกอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับผมจะเป็นสปริงอยู่เราก็ทำการดึงออกมาครับผมทั้งสองอันเลยนี่ครับผมดึงเข้ามาแบบนี้ครับ ดึงเข้าไปดึงเข้าไปแบบนี้ ให้มันตรงอย่างนี้ครับผมแล้วก็ทำการเสียบเข้าไปบนฝ้าตรงที่เราเจาะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้ครับผมมันจะเป็นสปริงใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปคือ ถ้าเกิดเราทำอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเราเสียบเข้าไปบนฝ้าปุ๊บมันก็จะล็อกอยู่ด้านนี้เลยครับนี่มันก็จะล็อกอยู่แบบนี้เลย ก็คือไม่สามารถตกลงมาได้อย่างแน่นอนครับผม และในการต่อสายไฟครับผมทางด้านหลังตรงนี้ครับผมของตัวหลอดไฟจะมีเป็นพลาสติกคลุมไว้อยู่ครับผมแล้วก็ทำการแกะออกมาได้เลยครับ แบบนี้เลยครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับผมจะเป็นตัวที่เอาไว้เสียบสายไฟแล้วก็ทำการไขน็อตออกครับผมแบบนี้เลยปึ๊บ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  เพื่อให้น็อตเนี่ยครับผมมันหมุนออกมาครับผมมันจะได้ไม่แน่น เราจะได้สามารถใส่สายไฟเข้าไปได้ครับ นี่แบบนี้เลยครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการเสียบสายไฟเข้าไปเลยครับก็แนะนำวิธีการติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวต่อไปเรามาดูแสงของน้องเขาบ้างว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว SQ แสง warm white กันก่อนเลยครับผมเป็นไงครับขนาดแค่ 7 วัตต์เท่านั้นเอง560 ลูเมนสว่างมากเลยครับผมแสงไฟที่กระจายออกมาเนี่ยก็คือ 38 องศาออกมาทางด้านหน้าเลยครับตัวต่อไปครับผมก็จะเป็นตัว SQ อีกเหมือนกันครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นแสง cool white ครับผมโอ้โหเป็นไงครับแสง cool white ออกมาขาวๆนวลๆครับผมแสงที่ออกมาเนี่ยก็กระจายมาข้างหน้า 38 องศา อีกเช่นเดียวกันครับผมต่อมาครับผมจะเป็นตัว RO ครับผมจะเป็นตัววงกลมนั่นเองตัวนี้จะเป็นแสง warm white ครับผมโอ้โหเป็นไงครับแสง warm white แสงออกมาแบบเหลืองๆเห็นไหมครับสบายตามากแสงที่ออกมาก็เหมือนกับเจ้า2ตัวแรกเลยครับผมคือ 38 องศากระจายออกมาทางด้านหน้าครับตัวสุดท้ายครับผมก็จะเป็น RO อีกเหมือนเดิมครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นแสง cool white ครับผมโอ้โห ตัวสุดท้ายก็ขาวนวลสบายตาอีกเช่นเดียวกันครับผมแสงที่ออกมาก็กระจายออกมา 38 องศาออกมาทางด้านหน้า 560 ลูเมนครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับหลอดไฟ LED แบบฝังฝ้า LED Spotlight SQ กับ RO ขนาดแค่ 7 วัตต์ครับผมก็ยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ